เดี๋ยวมาดูกีตาร์ตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มีจุดสังเกตหลายๆจุดนะครับ ทางช็อปเพิ่ง เอามานั่งแล้วก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูว่ามีจุดไหนที่ผิดสังเกตบ้างนะครับ จุดที่หนึ่งเป็นเรื่องของ nut นะครับ กีตาร์ nut ตัวนี้นะครับ กีตาร์ nut เนี่ย เขาเปลี่ยนมานะครับ ซึ่งเปลี่ยนมาไม่ใช่ของเดิมนะครับ ตัวนี้มันเป็นของ ของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของเดิม ตัว fret เนี่ยมีลักษณะแปลกๆนะครับ ตรงคอเนี่ยมีลักษณะแปลกๆ จุดที่สองนะครับ จุดที่สามนะครับ พวก inlay นะครับ dot เขาเรียกว่า dot inlay นะครับ dot ข้าง เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่ามันถูกเจาะแล้วก็ mark มาใหม่ inlay พวกนี้ แล้วก็มองไปที่ตัว fingerboard ด้วยนะครับ เนี่ยตัว fingerboard เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเคยทำการรื้อ fingerboard ขึ้นนะครับ มาดูที่ตัวนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ จะมีชั้นแลกเกอร์ นี่ข้างในตรงนี้ บริเวณตรงนี้ ชั้นแลกเกอร์ที่เปลี่ยนไป ตรงนี้จะ เขาเรียกจะมีเป็นไม้ตัวนี้ ไม้ เนื้อสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอ่อนที่เป็นไม้วอลนัทตรงนี้หายไปนะครับ มองดูข้างนี้นะครับ อีกหนึ่งที นี่บริเวณข้างนี้ นี่นะครับ มีรอย แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าสล็อต ไม่ใช่เบอร์ประแจของ Fender Original นะครับ เดี๋ยวต้องทำการแจ้งทางเจ้าของก่อนเลยนะครับ เบื้องต้น ว่ากีตาร์เราพบเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ให้ทางเจ้าของเป็นคนตัดสินใจนะครับ ว่าจะลุยหน้าต่อหรือจะทำยังไงต่อนะครับ ตอนแรกดูเกือบไม่รู้นะครับ แต่พอมาจับมาสัมผัสดูก็ จากประสบการณ์ที่พอมีนะครับ ก็เลยมาแจ้งไว้ก่อนว่ามันเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้